สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านรวมถึง เอฟ ซี ช่องบัวลักษณ์หนึ่งห้าเก้าและก็ผู้ที่เข้ามาติดตามรับฟังรับชมในคลิปนี้ด้วยนะคะ วันนี้เรามีเรื่องของดาวพฤหัสบดีซึ่งจะย้ายแล้วนะคะในอีกไม่กี่วันข้างหน้าในวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบสองจุดห้าสิบ นาฬิกาจะยกย้ายเข้าสู่ราศีเมถุน ซึ่งเดินเสิร์ชเดินอย่างรวดเร็วด้วยนะคะ ดาวพฤหัสบดีนั้นครองราศีธนูธาตุไฟ หมายถึงองคมนตรีนักบวชครูบาอาจารย์ทนายความผู้พิพากษาโหราจารย์แพทย์แผนโบราณผู้เป็นใหญ่ผู้ปกครองบิดามารดาวัดโรงเรียนถ้าเป็นคนก็รูปร่างสูงใหญ่หลังโกงเล็กน้อยหน้าผากใหญ่ผมบางยุติธรรมสุขุมเยือกเย็นแต่ค่อนข้างโลภเห็นแก่ได้ใจคอคับแคบเห็นแก่ตนดื้อรั้นอวดดีไม่เชื่อฟังใคร ถ้าดาวพฤหัสบดีจรนะคะจรถึงรักก็อบอุ่นใจลำบากก่อนและสบายผู้ใหญ่ให้โทษถ้าเป็นพระจะลาสิกขาบทจรถึงพระอาทิตย์โชคดีได้ลาภจิตใจสบายทำงานสำเร็จได้ลูกเมียไปยังสถานที่แปลกตาจรถึงดาวพระจันทร์ได้แสดงความสามารถชนะคดีได้คู่แล้วคู่จะเอาใจหอกห่างพบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ฟังธรรมจรถึงดาวอังคารทะเลาะวิวาทคนใส่ร้ายเหน็ดเหนื่อยเข้าใจผิดจรถึงพระพุธมีลาภจากผู้ใหญ่มิตรมหาได้ของรักได้คู่ไปที่แปลกฝันแปลกๆจรถึงดาวพฤหัสบดีทำงานสำเร็จสติปัญญาดีได้เงินได้ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองตามหาคนพบ จรถึงพระศุกร์พบความรักได้คู่ครองต่างชาติต่างภาษาต่างผิวคนพาไปเลี้ยงได้ข่าวดีจรถึงพระเสาร์ได้งานแล้วมีทุกข์ถูกใส่ความสูญเสียญาติผู้ใหญ่หรือเจ็บป่วยผู้ใหญ่ตำหนิจรถึงพระราหูเสียทรัพย์จากที่อยู่เจ็บตัวเกิดการเสียหายพบสิ่งแปลกๆมีโชคจากเพศตรงข้ามจรถึงพระเกศเดินทางไปที่แปลกๆจรถึงดาวมฤตยูได้ลาภของขลังเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์และพิธีกรรมต่างๆนั่นก็เป็นดาวที่จรไปกระทบกับดาวดวงเดิมที่อยู่ในพื้นดวงเดิมของแต่ละคนหรือไปกระทบกับดาวจรที่ไปก่อนหน้านี้หรือหลังจากที่ดาวพฤหัสบดีย้ายแล้วดาวอื่นๆย้ายมากระทบกับดาวพฤหัสบดีนะคะซึ่งคลิปนี้เป็นของลัคนาราศีสิงห์นะคะดาวพฤหัสบดีของชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นเป็นภพมรณะและก็เป็นภพปุตตะมรณะหมายถึงความเจ็บป่วยการที่จะได้รับมรดกการเดินทางไกล การทำงานที่เป็นลักษณะเกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพ เรื่องของการทำงานที่จบเป็นเรื่องๆเป็นวันๆเป็นเคสๆไปนะคะ เอ่อแล้วก็ปุตตะหมายถึงการเริ่มอะไรใหม่ๆ การพบรักใหม่ การที่เกี่ยวข้องกับบุตรหลานบริวารคนที่มีอายุน้อยกว่า ย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนในภพลาภะในวันที่ สิบสาม เอ่อพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบสองจุดห้าสิบ นาฬิกา แล้วก็เดินเสิร์ชเดินอย่างรวดเร็วด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะนี้นะคะ ปีนี้ที่ดาวพฤหัสบดีย้ายเข้าสู่ราลาภะนั้นนะคะ ไม่ได้อยู่ในลาภะตลอดทั้งปีนะคะ เพราะว่าดาวเดินเสิร์ชเดินอย่างรวดเร็ว แล้วก็ถอย แล้วก็เดินเข้าสู่ราศีกรกฎในภพวินาศนะด้วยนะคะ ในวันที่เอ่อ เอ่อวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบ นาที แล้วหลังจากนั้นก็จะ สถิตอยู่ในราศีกรกฎจนถึงประมาณวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วก็ถอยกลับเข้าสู่ราศีมิถุนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เรามาดูช่วงแรกก่อนนะคะ ที่ดาวพฤหัสบดีย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนในภพเรือนลาภะ ทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการลงทุนอะไรใหม่ๆ เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อคืออาจจะเป็นการที่ว่า คุณอาจจะมีการริเริ่มอะไรใหม่ๆในเรื่องของการงานที่เกี่ยวกับเรื่องของความเจ็บป่วยเรื่องของการที่เกี่ยวกับสุขภาพเรื่องประกันชีวิต เรื่องเกี่ยวกับการเดินทางเกี่ยวกับเรื่องของโลจิสติกหรือการขนส่งหรือเรื่องของการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานเป็นเคสๆเป็นเรื่องๆจบเป็นวันๆไปไลฟ์สดซื้อขายในโลกของโซเชียลมีเดียอะไรแบบนี้ก็ได้ด้วยได้มาซึ่งลาภผลผลประโยชน์นะคะได้มาซึ่งความที่คุณจะมีเรื่องของลาภผลผลประโยชน์จากเรื่องราวเหล่านี้นะคะ เมื่อดาวพฤหัสบดีเดินเสิร์ชเดินอย่างรวดเร็วก็รีบฉกฉวยจังหวะนี้ในการเริ่มทำอะไรใหม่ๆที่คุณต้องการอยากจะทำให้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นในวันที่เอ่อสองพฤษภาคมเอ่อสองตุลาคมนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเวลา เก้านาฬิกาห้าสิบนาที เอ่อดาวพฤหัสบดีก็จะย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎ ซึ่งเป็นภพวินาศนะ วินาศนะหมายถึงความเสียหายการที่สร้างความเดือดร้อนอุบัติเหตุ หรือเรื่องเกี่ยวกับการซ่อมแซม เกี่ยวกับเรื่องของการปิดบังซ่อนเร้น เกี่ยวกับเรื่องต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแดนไกล คุณอาจจะมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเอ่อบุตรหลานบริวาร หรือคนที่มีอายุน้อยกว่าสร้างความเดือดร้อนให้กับคุณได้ หรือ คุณอาจจะได้รับเรื่องของมรดกจากการที่คุณได้ มาซึ่งลาภผลจากเรื่องของอุบัติเหตุ เช่นคุณเกิดเรื่องของอุบัติเหตุเกิดขึ้น แล้วได้มาเรื่องของผลประโยชน์จาก การเกิดอุบัติเหตุประกันภัยอะไรแบบนี้นะคะ ก็เป็นไปได้ประกันอุบัติเหตุประกัน วินาศภัยอะไรแบบนี้ ซึ่งเป็นเรื่องของทุกขลาภนั่นเองนะคะ หรืออาจจะมีการเดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแล้วได้รับผลผลประโยชน์ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์หรืออาจจะมีการเดินทางร่วมกับบุตรหลานบริวารไปท่องเที่ยวต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแดนไกล ในช่วงจังหวัดที่ดาวอยู่ในราศีกรกฎแล้วดาวก็จะถอยหลังเข้าสู่ราศีมิถุนอีกครั้งหนึ่งในช่วงของวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เอ่อก็จะทำให้ในช่วงจังหวะดังกล่าวนั้น ดาวพฤหัสบดีก็อยู่ในภพเรือนลาภะ ซึ่งดาวพฤหัสบดีเป็นมรณะและก็ปุตตะ ซึ่งก็เป็นการที่เริ่มอะไรใหม่ๆ ในเรื่องของการงานก็ได้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางเรื่องของความเจ็บป่วย เรื่องของการที่แม่หมอกล่าวไปข้างต้นนั้นนะคะ สร้างความเจริญความรุ่งเรืองให้กับชาวราศีสิงห์ได้มาซึ่งรับผลผลประโยชน์ หรือว่าคุณอาจจะได้รับมรดกนะคะในช่วงจังหวะที่ดาวอยู่ในราศีเมถุนก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกัน หรือบุตรหลานบริวารของคุณอาจจะมีเรื่องของความเจ็บป่วย ซึ่งคุณอาจจะทำเรื่องประกัน สุขภาพไว้ให้ลูกหลาน แล้วก็ได้มาซึ่งเรื่องของลาภผลผลประโยชน์นะคะในช่วงจังหวะนั้น หรืออาจจะมีการเดินทางไกล ไปช่วงเที่ยวกับลูกหลานบริวารนะคะ แล้วก็ได้มาซึ่งลาภผลผลประโยชน์ อาจจะมีการเดินทางไปแล้วก็ทำงานไปด้วย แล้วก็มีการที่อาจจะเป็นลักษณะของการ ขนส่งริเริ่มกับหุ้นส่วนก็เป็นไปได้นะคะ มีการทำงานที่เกี่ยวกับหุ้นส่วนเกี่ยวกับบุตรหลานบริวาร มีการริเริ่มอะไรใหม่ๆ ได้มาซึ่งลาภผลผลประโยชน์ให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ แล้วนอกจากนั้นดาวลัคนาสิงห์ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎเป็นการถาวรในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ เวลา ยี่สิบเอ็ดจุดสี่สี่ นาฬิกา ซึ่งเราก็จะพูดต่อไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์มีแต่ความสุขความโชคดีตลอดไปสำหรับวันนี้จบเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ